สวัสดีครับ ท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดู รถคู่ใจของผมนะครับ นี่ครับรถคู่ใจของผม นี่แหละวันนี้ผมจะเอารถคู่ใจคันนี้ ไปเที่ยวคลองมะเดื่อจังหวัดนครนายกกันนะครับ นี่ครับ มาดูว่าจะข้ามคลองมะเดื่อได้ไหมนะครับ ข้ามคลอง 1ได้ไหม คันนี้คือรถคู่ใจของผมนะครับ ที่จะไปถ่ายทำยูทูบเบอร์ ให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน นี่ครับ คันนี้รถคู่ใจของผมนะครับ วันนี้จะเอาคันนี้ไปท่านผู้ชมมาดูครับ นี่แหละรถคู่ใจของผม ไปที่ไหน ถึงที่นั่น ไปได้ทุกที่ที่มีตังค์ เนี่ยครับคันนี้ครับท่านผู้ชม จะไปลุยคลองมะเดื่อจังหวัดนครนายก ไปทุกที่ที่มีตังค์ไปทุกจังหวัดนะครับ ขึ้นใต้ลงเหนือภาคอีสาน ไปได้หมดนะครับ ค้างคืนก็ได้ครับ ตามใจ ของผู้โดยสารแล้ว ท่านผู้ชมได้มาดูกันนะครับ นี่ครับ รถคู่ใจของผม รถคู่ใจของผมนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับคันนี้นี่ครับ รถคู่ใจ คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ